สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตเนาะ มา จับสัตว์หมูหมูตัวนี้เอาลูกออกนม ได้เจ็ดถึงแปดมือเพิ่นมีอาการจับสัตว์เฮาก็เลยจะมาเช็ค เช็คเบิ่งเพื่อ เดี๋ยวตอนแลงสิทำการผสมเทียมเนาะแต่ว่าก่อนที่สิผสมเฮาก็ต้องมาเช็คเบิ่งซะก่อนว่าเพิ่นนิ่งส่ำใดพี่น้องไปเดี๋ยวแม่กุ้งเช็คให้เบิ่งว่า เช็คจังใดเนาะเช็คสัตว์นี่ อันดับแรกก็คือต้องต้องมีสเปรย์ แบบนี้ก่อนเนาะติดฟาร์มไว้ถ้าเกิดว่าเฮาผสมเทียม หรือผสมตัวเฮาก็มีไว้ก็ดีพี่น้องเพราะมันเป็นกลิ่นตัวผู้ เฮ็ดให้เฮาจับสัตว์ได้ง่ายขึ้น มากดหลังมัน โอ้ โอเค ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือ พร้อมแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่า ตอนแลงเฮาไปเอานิ่งตอนเช้าเฮาผสมตอนแลง ตอนแลงแล้วก็มื้ออื่นเช้าอีกโดสหนึ่งตอนแลงโดสหนึ่งตอนเช้าโดสหนึ่งพร้อมแล้วไปเอาน้ำเชื้อ โอเคพร้อม อาการเพิ่นพร้อมแล้ว ฟาร์มเฮาสิใช้ ผสมเทียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปเอาน้ำเชื้อมาก่อนเดี๋ยวจะมา เบิ่งว่าการผสมเทียม เป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ คอกเฮาจะเป็นคอกบ้านๆเด้อ จะประมาณนี้ นะคะ อาจจะไม่สวย ไม่สวยไม่รู้แต่เน้น แข็งแรงแล้วก็ หมูอยู่ได้ หมูเฮางามแค่นั้นแหละพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูตอนเราผสมเทียมกัน มาเฮาได้น้ำเชื้อหมูมาแล้วพี่น้อง เอ้ยน้ำเชื้อหมู น้ำเชื้อหมู สองโดด อันนี้จะเป็นดูล็อกสีน้ำตาลว่าเป็น อุปกรณ์เพิ่นก็สิให้มาเป็น เดือย ตัวนี้จะเป็นเดือยเดือยแม่ แม่นางเนาะ อ่ะมาเริ่มผสมกัน อันนี้คือแม่กุ้งล่างกินเพิ่นเรียบร้อยแล้ว ไปเอาน้ำเชื่อหมูมากะคำพี่น้องเอ้ย เป็นแม่นเบียกหลาย เหมือนเดิม กินตัวผู้ มีผ้ากันเห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ยคือเพิ่นคือถอยดากมา อืม คอกกับหมูกับคอกบ้านๆพี่น้อง บางเทื่อก็ ยากยากอยู่ กับ การผสม หมุนเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ เช็คเบิ่ง ถ้ามันเป็นตึงๆๆแสดงว่านี่เขาแล้วดูดแล้ว ก็ แล้วเราก็มา เปิดไฟก่อน หมุนเกลียวกัน ปึ๊บ อ่ะ ยิง ขีดไปนั่ง กดหลัง ซอยกระตุ้นเพิ่นอีกครั้ง ปล่อยให้เพิ่นดูดเองบัดนี้ กระตุ้นเพิ่น มื้ออื่นเช้าก็สิซ้ำอีกหนึ่งโดสเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ากันพลาด หางเทื่อเพิ่นก็อาจสิ ขึ้นยังบ่ได้เต็ม เต็มที่ปานใด บ่แม่นว่าขึ้นเต็มที่ดอกบางเทื่อการผสมนี่ก็ขึ้น ขึ้นแรงนั่นเราอย่าเพิ่งสมกะว่าเพิ่นสิ หันหัวลง เราค่อยผสม เฮ็ดให้การติดลูกดีเนาะพี่น้องถ้าเกิดขึ้นแล้วก็ผสมเลยนี่ก็ เอ่อรังไข่เพิ่นยังบ่ได้เต็มที่ เพิ่นก็สิ รับน้ำเชื้อ ตัวผู้นี่ก็สิติดน้อย ก็ปล่อยเพิ่นดูดเอง จนกว่าสิเบิดละใจเย็นๆสมไปนะพี่น้องมื้อนี้ก็อยากมืดแน่ดอกมาค่ำ เออเพิ่นจะดูดเองดูดจนเบิด พอเบิดแล้วใกล้เบิดแล้วเราก็ไล่ลม โอ้โอ้โอ้ยิงยิงยิง ไล่ลมให้เพิ่น มากดหลังเพิ่นอีกบัดนี้ หมดแล้วพี่น้อง หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ปิดฝา ปึ๊บ อ๋อไปเนี่ย อ้าวดมอีกทีนึง เอาตัวผู้กระตุ้นอยู่เรื่อยๆเนาะ ให้เพิ่นคิดว่า มีตัวผู้ อยู่นำก็ช่วยในการผสม ได้ง่ายขึ้นเพิ่นก็สินิ่ง นะ น้องเอ้ยคอกบ้านๆบางเทื่อคอกบ้านๆเฮาก็เฮ็ด ตามสไตล์ของเฮาก็ ก็บ่คืออั่นฟาร์มใหญ่เนาะ การเฮ็ดอิหยังก็ยากยากๆแหน่ บ่ได้มาตรฐานคือเพิ่น อ่าเสร็จแล้วพี่น้องมื้ออื่นเช้าเฮามาเกลือหมูเฮาก็ สมอีกรอบนึง ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าถ้าเกิดเพิ่นบ่นิ่งเนี่ยซูนหลังเพิ่นบ่ได้ อันนี้ก็ปล่อยไว้จั่งซี้ จักหน่อยสักครู่เดี๋ยวค่อยให้เพิ่น คายออกมา หรือบางสันก็สักพักหนึ่งเฮาค่อยมาดึง ค่อยๆดึงออกเนาะให้เพิ่นเอ่อ รับน้ำเชื้อ เต็มที่ซะก่อน อ้าว มื้อนี้ก็ค่ำแล้ว จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนิภาพร จันทเกตุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ